ครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการชนนะครับ ก่อนอื่นเราจะอธิบายเรื่องการชนกันก่อนนะครับว่าหมายถึงอะไร การชนกันของวัตถุในระบบเดียวกันนั้นก็คือ ระบบที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำทำให้เกิดการอนุรักษ์โมเมนตัมเสมอ คือมี EP ชนตอนแรกเท่ากับ EP ตอนหลังนะครับ แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องอนุรักษ์พลังงานก็ได้เพราะว่าพลังงานจลน์บางส่วนเนี่ยสามารถเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานความร้อนพลังงานเสียงหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของวัตถุในขณะชนกัน โดยเราจะศึกษาการชนออกเป็น 3 กรณีก็คือกรณีที่ 1 การชนใน 1 มิติ กรณีที่ 2 การชนใน 2 มิติ กรณีที่ 3 ก็คือการระเบิดนะครับ การชนใน 1 มิตินั้น การชน 1 มิติคือการชนซึ่งมีแนวการเคลื่อนที่ทั้งก่อนชนและหลังชนอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน การชนใน 1 มิติจะเกิดขึ้นได้เมื่อการเคลื่อนที่ของจุดศูนย์กลางมวลของวัตถุ เมื่อเข้าชนกันจะมีจุดศูนย์กลางมวลผ่านกัน ในการชนของวัตถุในทุกกรณีโมเมนตัมและพลังงานรวมของระบบจะมีค่าคงที่เสมอ การชนใน 1 มิติ การชน 1 มิติเราจะพิจารณาได้เป็น 3 ประเภทนะครับ ก็คือประเภทที่ 1 การชนแบบยืดหยุ่น หรือการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ กรณีที่ 2 การชนแบบไม่ยืดหยุ่น และกรณีที่ 3 ก็คือการชนแบบไม่ยืดหยุ่นโดยสมบูรณ์ การชนแบบยืดหยุ่นนั้น เป็นการชนในลักษณะนี้จะมีผลรวมของโมเมนตัมของระบบคงที่ และพลังงานจลน์รวมของระบบจะคงที่ กล่าวได้ว่าเป็นการชนที่จะไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์ไปรูปแบบอื่นๆเลย บางครั้งเรียกว่าการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ คือเมื่อชนกันแล้ววัตถุจะแยกกันไป โมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชนนะครับ ก็คือมีสูตรว่า EP ก่อนชนเท่ากับ EP หลังชน เมื่อเปลี่ยน EP ก็คือโมเมนตัมก็คือมวลคูณความเร็ว ก็จะได้สูตรเป็นว่า m1 u1 เท่ากับบวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 จะเป็นกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ พลังงานจลน์ก่อนชนก็จะเท่ากับพลังงานจลน์หลังชน นั่นก็คือ ek ก่อนชนเท่ากับ ek หลังชน มีสูตรว่าเศษ1ส่วน2 m1 u1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 u2 กำลัง2เท่ากับเศษ1ส่วน2 m1 v1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 v2 กำลัง2นะครับ นั่นก็คือกฎของพลังงานจลน์ของระบบจะคงที่ จากพลังงานการจากกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมกับพลังงานจลน์ระบบคงที่แล้วเราจะได้สูตรลัดการคิดเป็นการคิดแบบเวกเตอร์ก็คือ u1 v u1 บวก v1 เท่ากับ u2 บวก v2 ต่อไปจะเป็นภาพของการลักษณะของการชน1มิตินะครับ การชนใน1มิตินั้นก็จะมี3อีกประเภทอีกเหมือนกันก็คือในกรณีที่มวล M1 และมวล M2 มีขนาดเท่ากัน เมื่อก่อนชนมวล M1 เคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็ว U1 ชนกับวัตถุมวล M2 ที่อยู่นิ่ง หลังชนจะทำให้มวล M1 เนี่ยที่เคลื่อนที่มาด้วยความเร็ว U1 อยู่กับที่ และมวล M2 จะเคลื่อนที่ต่อไปในระดับแนวเดียวกับ M1 ด้วยความเร็ว U1 กรณีที่2ก็คือมวล M1 มากกว่ามวล M2 มวล M1 เนี่ยจะเคลื่อนที่มาด้วยความเร็ว U1 ชนกับวัตถุมวล M ที่มีขนาดเล็กมวล M2 ที่มีขนาดเล็กกว่าและหยุดนิ่ง มวล M1 เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ต่อไปแต่มีความเร็ว v เท่ากับความเร็ว v น้อยกว่า u1 และมวล M2 เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว v2 กรณีที่3ก็คือกรณีที่มวล M1 น้อยกว่ามวล M2 มวล M1 ที่มีมวลน้อยกว่าจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u เข้าชนกับวัตถุมวล M2 ที่มีขนาดใหญ่กว่าที่หยุดนิ่ง มวล M2 เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็ว v2 ส่วนมวล M1 จะเคลื่อนที่ไปทิศตรงข้ามด้วยความเร็ว v1 นะครับ การชนแบบไม่ยืดหยุ่น การชนในลักษณะนี้ผลรวมของโมเมนตัมของระบบจะคงที่ แต่พลังงานจลน์รวมของระบบอาจจะไม่คงที่ก็ได้ หรือกล่าวได้ว่าเป็นการชนที่มีการสูญเสียพลังงานจลน์ไปเป็นรูปพลังงานอื่นๆ โดยพลังงานจลน์ก่อนชนเนี่ยจะเท่ากับพลังงานจะมีค่ามากกว่าพลังงานจลน์หลังชน เมื่อชนแล้ววัตถุจะไม่เคลื่อนที่ติดกันไป โมเมนตัมก่อนชนเนี่ยจะเท่ากับโมเมนตัมหลังชนก็คือ EP ก่อนชนเท่ากับ EP หลังชน มีสูตรว่า m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 พลังงานจลน์รวมก่อนชนจะมีค่ามากกว่าพลังงานจลน์หลังชน นั่นก็คือมี EK 2 ก่อนชนมากกว่า EK หลังชน คือพลังงานจลน์ของระบบเนี่ยจะลดลงนะครับ ก็จะได้สูตรว่า delta EK เท่ากับ delta EK 2 delta EK 1 ลบ delta EK 2การชนแบบไม่ยืดหยุ่นโดยสมบูรณ์ มันเป็นเหมือนกับการชนของมันยืดหยุ่นทุกอย่างเลย ยกเว้นการชนของวัตถุเนี่ยวัตถุจะเคลื่อนที่ติดกันไป ซึ่งพลังงานจลน์ของระบบจะสูญเสียไปมากที่สุด แต่ไม่จำเป็นต้องหมดไปนะครับ คือมี EK ก่อนชนมากกว่า EK หลังชน เหมือนกับการชนแบบยืดหยุ่นไม่ยืดหยุ่นทุกอย่างเลย พลังงานจลน์ระบบจะลดลง คือมี EK max เท่ากับ EK ก่อนชนลบ EK หลังชน จะเห็นดังรูปนะครับผมวัตถุจะติดกันไป ต่อมาเราจะมาเรียนเรื่องการชนใน2มิติกันนะครับผม การชน2มิติคือการชนของวัตถุที่อยู่ในระนาบเดียวกันเมื่อมีการชนแล้วการเคลื่อนที่ของวัตถุทั้งสองจะไม่อยู่ในแนวเดียวกัน การชนใน2มิตินั้นทำให้เกิดโมเมนตัมคงเดิม แต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยจะเกิดใน2ทิศทางนั่นก็คือโมเมนตัมในแกน x และโมเมนตัมในแกน y พลังงานจลน์ของระบบก็จะคงที่ หรือไม่ก็ได้แล้วแต่กรณีซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือการชนแบบยืดหยุ่นและการชนแบบไม่ยืดหยุ่น การชนแบบยืดหยุ่นนั้นก็คือการชนที่ไม่มีการสูญพลังงานจลน์ คือมีก็พลังงานก่อนชนเท่าพลังงานหลังชน การชนกันของวัตถุเมื่อความเร็วอยู่ในแนวผ่านจุดศูนย์กลางของมวลจะได้ว่า EP ก่อนชนเท่ากับ EP หลังชน และพลังงานรวมก่อนชนเท่าพลังงานรวมหลังชน การชนกันของวัตถุเมื่ออยู่ในความเร็วผ่านแนวจุดศูนย์กลางมวลจะมีสูตรว่า m1 u1 บวก m1 u1 เท่ากับ m2 v2 บวก m2 v2 การชนในแนวเส้นตรงเมื่อวัตถุถูกชนจะอยู่นิ่งได้ นั่นก็คือ v2 เท่ากับ 2m1 u1 ส่วนด้วย m1 บวก m2 การชนแบบไม่ยืดหยุ่นคือการชนที่พลังงานจลน์จะไม่คงที่คือมี ek ก่อนชนมากกว่า ek หลังชน แต่จะมีโมเมนตัมเท่าเดิมนะครับคือ EP ก่อนชนเท่ากับ EP หลังชน กรณีที่ M เคลื่อนที่ไปด้วยความเคลื่อนที่ไปชนมวล M2 ทำให้มวลเปลี่ยนรูปแล้วเคลื่อนที่ไปด้วยกันด้วยความเร็ว v ดังรูปนะครับ จากกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมการชนแบบไม่ยืดหยุ่นจะมีความสัมพันธ์ดังสมการ m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 บวก m คูณด้วย v ทั้งหมดคูณด้วย v นะครับ การชนในแนวเฉียงเฉียง การชนในแนวเฉียงเฉียงหมายถึงการชนที่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางของมวลคือมวลทั้งสองก้อนเวลาชนกันแล้วจะมี การเคลื่อนที่ของทั้งสองเมื่อชนแล้วจะอยู่ในรูป2มิตินั่นก็คือดังรูปนะครับเห็นได้ว่ามวล m1 จะเข้าเคลื่อนที่มาชนมวล m2 ในแนวเฉียงเฉียงทำให้เกิดมุมเซตา1และเซตา2ซึ่งจะมีความสัมพันธ์ทางสมการก็คือ เซตา1บวกเซตา2เท่ากับ90องศา เมื่อมวลเท่ากันนะครับ และมี v1 ส่วน v2 เท่ากับไซน์เซตา2ส่วนไซน์เซตา1พลังงานที่สูญหายไปในการชน การชนแบบไม่ยืดหยุ่นนั้นพลังงานจลน์รวมของระบบก่อนชนไม่เท่ากับพลังงานจลน์รวมหลังชน ส่วนหนึ่งของพลังงานจลน์จะสูญไปเป็นพลังงานความร้อนหรือพลังงานเสี่ยงที่เกิดขึ้นขณะชนกันก็ได้ พลังงานจลน์ที่หายไปในการชนนั้นก็คือเท่ากับ ek ก่อนชนเท่ากับ ek ก่อนชนลบ ek หลังชนนะครับ การวัดความเร็วของกระสุนปืนด้วย Ballistic Pendulum Ballistic Pendulum นั้นเป็นวัตถุ เช่น ถุงทรายห้อยแขวนด้วยเชือกติดกับเพดานดังรูป ซึ่งสามารถเหวี่ยงตัวได้อย่างอิสระ กระสุนมวล m เนี่ยจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u ชนกับถุงทรายมวล m ใหญ่ เมื่อกระสุนฝังเข้าไปทำให้ถุงทรายเนี่ยแกว่งเคลื่อนที่ไปได้อย่างอิสระขึ้นไปด้วยความสูง h จากรูป ลูกปืนมวล m วิ่งเข้าชนมวล m ใหญ่ด้วยความเร็ว u ถุงทรายที่ห้อยติดกับเพดานก็จะเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น โดยลูกปืนฝังเข้าไปในถุงทรายและเคลื่อนที่เหวี่ยงตัวไปด้วยความเร็ว v สามารถหาค่าของความเร็วลูกกระสุนปืนก่อนชนได้จากความสัมพันธ์ดังนี้ u เท่ากับ m ของกระสุนบวก m ของถุงทรายส่วนด้วย m ของกระสุน คูณด้วย root 2gh ครับผม การระเบิดหรือการดีดตัวนะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อการระเบิดนะ การระเบิดหรือการดีดตัวคือการที่วัตถุแยกหรือแตกออกจากกันโดยไม่มีแรงภายนอกมากระทำ ก็คือวัตถุจะถูกแบ่งออกเป็น2ก้อน อาจจะมีมวลเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ และเคลื่อนที่ไปทิศต่างๆ มีซิกมา F เท่ากับ0นะครับ ผลจากการระเบิดหรือการดีดจะมีโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชน และมี EK ก่อนระเบิดน้อยกว่า EK หลังระเบิด ลักษณะของการระเบิดแยกออกได้ เป็น2ลักษณะก็คือการระเบิดแบบแยกออกจากกันกับการระเบิดแบบสัมพันธ์ การระเบิดแบบแยกออกจากกัน เป็นการระเบิดของวัตถุลักษณะนี้จะแยกออกจากกันเป็นส่วนชิ้นส่วนต่างๆ อย่างเช่น การยิงปืน มวลอัดสปริง คนกระโดดจากเรือซึ่งอยู่นิ่ง คนกระโดดจากเรือที่กำลังเคลื่อนที่ การยิงปืน เดิมกระสุนและปืนอยู่ด้วยกัน คือตัวปืนจะมีมวล m ใหญ่ ลูกปืนก็จะมีมวล m เล็ก หลังยิงลูกปืนจะมีความเร็ว v ตัวปืนจะมีความเร็ว v เป็นถอยหลังนะครับ ดังรูป มวลอัดสปริง วัตถุมวล m และมวล m ใหญ่และมวล m เล็กผูกติดกันด้วยเชือก และมีสปริงติดอยู่ที่มวลก้อนใดก้อนหนึ่ง เมื่อตัดเชือกขาดมวล m ใหญ่และ m เล็กจะเคลื่อนที่ออกจากกันด้วยความเร็ว v และ v และ v1 และ v2 ตามลำดับดังรูปนะครับ ตัวอย่างที่3ก็คือคนกระโดดจากเรือซึ่งอยู่นิ่ง เดิมคนมีมวล m เล็กอยู่บนเรือซึ่งมีมวล m ใหญ่ เมื่อคนกระโดดออกจากเรือด้วยความเร็ว v1 เรือจะเคลื่อนที่ถอยหลังด้วยความเร็ว v2 จากการระเบิดแบบแยกจากกันนั้นจะได้สมการดังนี้คือ EP ก่อนระเบิดเท่ากับ EP หลังระเบิด นั่นก็คือ 0 เท่ากับ m1 v1 บวก 0 บวก m2 v2 ก็จะได้ความสัมพันธ์มาเป็น m เล็ก v เล็กเท่ากับ m ใหญ่ v ใหญ่ คนกระโดดจากเรือซึ่งกำลังเคลื่อนที่ กรณีนี้นะครับวัตถุทั้งสองจะมีความเร็วเป็นความเร็วสัมพัทธ์นะครับเดิมคนจะมีมวล m เล็กยืนอยู่บนเรือมวล m ใหญ่ซึ่งกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u และคนกระโดดออกจากเรือทางด้านหน้าด้วยความเร็ว v1 ทำให้เรือมีความเร็ว v2 เมื่อคนกระโดดจากเรือแล้วจะได้ว่า EP ก่อนระเบิดเท่ากับ EP หลังระเบิด นั่นก็คือมวล m เล็กของคนบวกมวล m ใหญ่ของเรือคูณด้วยความเร็ว u ของเรือในตอนต้นและเท่ากับมวลของคนคูณด้วยความเร็วที่คนกระโดดลงมาบวกด้วยมวลของเรือคูณกับความเร็วหลังจากคนกระโดดของเรือนะครับก็จะได้ความสัมพันธ์มาเป็น v เท่ากับ m เล็กคูณ u ลบ v บวก m ใหญ่คูณ u ส่วนด้วย m ใหญ่นะครับ การระเบิดแบบสัมพันธ์ โดยภายหลังการระเบิดวัตถุจะยังอยู่ด้วยกันนะครับการคำนวณความเร็วของวัตถุแต่ละก้อนให้คิดเทียบกับพื้นโลกเช่นคนเดินบนเรือซึ่งอยู่นิ่ง คนเดินบนเรือที่กำลังเคลื่อนที่ คนเดินบนเรือซึ่งอยู่นิ่งให้คนมีมวล m อยู่บนเรือมวล m ใหญ่เมื่อคนเดินด้วยความเร็ว v1 จะทำให้เรือเคลื่อนที่ไปในทางตรงข้ามด้วยความเร็ว v2 คนเดินบนเรือซึ่งกำลังเคลื่อนที่ให้คนมีมวล m เล็กยืนอยู่บนเรือซึ่งมีมวล m ใหญ่จะมีความเร็ว u เมื่อคนเริ่มเดินด้วยความเร็ว v1 เรือจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว v2 แต่จะเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับ วันนี้เราก็ได้เรียนเรื่อง การชนใน1มิติการชนใน2มิติและ การระเบิดนะครับผม วันนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม The End ครับเย้
หยุดนิ่งได้